สวัสดีครับทุกคน ผมสั่งมีดนะมาจากร้านอะไรนะ Impact Outdoor สั่งมาจากใน Lazada ครับผม ราคาแจ้งราคาก่อนเดี๋ยวลืม มีดนะครับ 1,750 Ontario นะครับ ของแท้นะครับ มีด 1,750 นะครับ ซอง เท่าไหร่อ่ะ 450 หรือ 750 แต่เมื่อกี้ผมรวมอ่ะ มันได้ 2,200 นะครับ 1,750 กับ 2,200 อ๋อ 450 โอเคนะครับ ก็ทั้งคู่เนี่ยนะ แล้วก็ค่าส่งอีกนิดหน่อยนะครับ 2,200 ผมจะมารีวิวคืออะไรนะ เสียแป้ง FC ผมมี FC เป็นเสียแป้งด้วยนะ แกใช้รูปโปรไฟล์เสียแป้ง และแกบอกว่าสั่งมีด Ontario Machete มารีวิวให้ดูหน่อย ว่าดีไหมนะครับ ผมก็ได้เดี๋ยวจัดให้ครับเสี่ย ก็จัดมาแล้ว เดี๋ยวจะไปรีวิวนะครับผม มาดูของที่ส่งมาก่อน รีวิวของที่ส่งมาจาก Lazada ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะขายแหละ เบื้องต้นนะ ผมตั้งราคาก่อนเลยแล้วกัน หลังจากทดสอบ 2,000 ถ้วน รวมส่ง แต่ถ้าสภาพแย่ เดี๋ยวผมค่อยลดให้อีกทีนึง แต่โอ้โห คมหนามาก เนี่ยแหละ ผมว่าทำมา แต่คือโอเค เดี๋ยวค่อยอธิบาย ผมรู้แล้วทำไมเขาถึงทำมาแบบนี้ อ่ะ มาดูกันนะ ร้อนนะครับ 12 นิ้วเหรอ เดี๋ยวผมไปเอาตลับเมตรแป๊บ ขออภัยโทษทีลืม อ่ะ นะครับ อ้าว โอเค จริงๆ 12 นิ้วใบเนี่ย 12 นิ้วกว่าด้วย ประมาณ 12 นิ้วครึ่งนะครับผม เพราะ 12 นิ้วอยู่ตรงนี้ไง มันเกินมาหน่อยนึงนะ แต่สเปคเขาเขียน 12 นิ้ว ส่วนด้ามจับก็ประมาณ 5 นิ้วนะ ด้ามจับเป็นพลาสติก ผมว่าสถานมือแน่นอน ต้องบอกแบบนี้นะ แข็งไง มันแข็ง พลาสติกแข็งๆแบบนี้มีโอกาส แต่ต้องไปทดสอบ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับ ส่วนคมทำมานะ ช่วงนี้ไม่มีคมนะครับ เป็นระยะ safety นะครับ บางคนบอกว่าเฮ้ยช่างทำไมไม่ปาดคมมาจนสุดนะ มันแล้วแต่สไตล์ช่าง สไตล์มีดของแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อนะครับ ส่วนคมมันเนี่ยโหคมหนามาก ผมว่ามันไม่คมอ่ะ เดี๋ยวผมต้องรับก่อนไปทดสอบ ไม่งั้นผมฟันแล้วเหนื่อยตายนะ ส่วนที่ปลายไม่คมเลยนะครับ ผมว่าเขาเน้นเอาไว้ขุดแน่นอน เหมือนผมเคยดูในหนังอะฝรั่งเขาใช้เนี่ย ทั้งขุดทั้งฟันนะครับ ฟันคือมันก็ฟันช่วงนี้ไงนะครับ ฟันช่วงนี้ ถามว่าแทงเข้าไหมเข้าครับ แต่เขาก็เอาไว้ขุดด้วยนะ ต้องดูนะครับ ดูนะ เห็นไหม เห็นไหม ไม่มีความคมเลยนะครับ แต่แข็งแรงแน่นอนเพราะว่าความหนาของปลายเนี่ยเหลือเต็มเลยเท่ากับใบเลยนะครับอ่ะ มาดูดิหนาเท่าไหร่ เมื่อผมดูสเปคมันความแข็งที่ทำมาเหล็ก1095นะครับมีความเป็นสปริงนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ โทษทีหน่วยมิล 3.2 มิลนะ ไม่ได้หนานะครับคือถ้าบางคนชอบหนาๆไม่เห็นอีกพ่อ โทษที นะครับ 3.2 มิลนะครับ 3.3 ตรงปลายก็เท่ากันนั่นแหละนะ ประมาณ 3.3 นะครับเท่ากัน โทษทีขออภัยมันยาว ขออภัย นะครับ 3.2 3.3 นะครับ ความกว้างของใบเหรอช่วงที่กว้างที่สุดเหรอ ช่วงนี้ ก็2 จุด ทีละ5เซนครึ่งนะครับ เกือบ6เซนนะ5เซนครึ่งนะครับ ตรงปลายประมาณ4เซน น้ำหนักดีนะต้องบอกแบบนี้น้ำหนักดีน้ำหนักเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวบอกว่าน้ำหนักดีน้ำหนักเท่าไหร่โอเค500กรัมเป๊ะเลยเป๊ะเลยนะครับ500กรัมเป๊ะเลยซอง150กรัมเป๊ะเลยรวมกัน650กรัม โทษ อ้าวทำไมรวมกันแล้วได้600กรัมล่ะซองเท่าไหร่150มีด อ๋อ500กว่าครับขออภัยเมื่อกี้มันคงโดน515กรัม ขออภัยนะเมื่อกี้มัน โอเค515กรัมรวมซอง รวมทั้งหมดนะครับ665กรัมนะครับ อันนี้ครึ่งกิโล นะ น้ำหนักดีเดี๋ยวต้องเอาไปลองฟันแล้วเขาทำมานะครับเหล็ก3มิลก็จริงนะแต่ว่าปาดมาจนถึง เกือบถึงคมเลยนะเป็น Scandi เลยนะแล้วก็ปาดคมลงนะครับคมยังมีเป็น2 step primary กับ secondary ถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ผมไม่พูดประมาณนั้นเอาเป็นว่าเขาปาดคมองศาลงมาเสร็จปุ๊บ ยังไม่สุดมาทำที่องศาที่คมอีก step หนึ่งนะครับผมคือพยายามจะรักษาเนื้อเหล็ก ของคมของใบให้ได้มากที่สุดนะเพื่อความคือเหล็กเบอร์นี้นะ มัน และทำมาแค่ประมาณ54 HRC เนี่ยนะครับก็คือทำมาเนี่ยไม่ได้แข็งเท่ากับเหล็กแหนบบ้านเราที่นิยมทำกันส่วนใหญ่นะครับทำมาไม่ได้แข็งมากนะ แต่ว่าเด่นเรื่องความเหนียวนะครับ โอเคมันก็ไม่ถึงกับขี้เหร่นะก็กรีดเข้าแต่ไม่ได้เฉียบนะครับ ไม่ได้เฉียบเหมือนกับมีด ส่วนใหญ่ที่มาจากช่างบ้านเรานะครับมีดเหล็กแหนบนะครับผม คือ ถ้าบางคน จะตำหนิก็ได้นะแล้วแต่นะแต่ว่าคือเขาทำมาแบบนี้เป็นสไตล์เขานะครับมีดฝรั่งนะ แล้วก็ส่วนซองเหรอมาดูงานซอง ข้างในมีบุอะไรมาไหมเหมือนก็จะมีแผ่น พลาสติกอ่อนๆอีกชั้นหนึ่งนะครับผมมันไม่ได้เป็นแค่ผ้าไนล่อนนะครับเพราะว่าผมจับดูแล้วมันเจออะไรข้างในนะ โอเคอันนี้ติด รอยเข็มขัดได้ไหม ไม่ได้เหรอ อ๋อโทษทีได้ครับ <laughs> มันหลบอยู่ข้างในก็ประมาณนี้นะ ซองมีดนะครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมต้องรับคมใหม่ เพราะว่าคมไม่สะใจ เดี๋ยวไปฟันแล้วมันจะดูแล้วเหมือนไม่ค่อยเข้า หรือว่าจะลองแบบนี้เลย โอเค ผมไม่รับใหม่แล้วกันเดี๋ยวผมจะลองแบบนี้เลยเอาเป็นแบบของที่มาเลยนะครับ และเดี๋ยวถ้าเกิดว่า มี FC สนใจผมค่อยเก็บคมให้ใหม่ก่อนส่งมอบนะครับแต่ขอไปทดสอบก่อนนะ Ontario นะครับ โอเคให้ดูเดี๋ยวจะไปทดสอบเพื่อนๆรอ คลิปรีวิวการทดสอบก่อนนะแต่ว่าถ้าใครสนใจจะจับจองก่อนก็ได้ ผมสั่งมา 2,200 แต่เบื้องต้นเนี่ยลดไปเลยก่อนเลยนะ200เหลือ 2,000 ถ้วนรวมส่งแล้วนะครับแต่ถ้าหลังทดสอบแล้วมันเยินเข้าไปอีก ดูแลสภาพไม่น่าขาย 2,000 อาจจะเหลือสักประมาณ 1,800 1,900 ประมาณนี้นะครับ ให้เอาไปลองใช้กันดู ก็จบการรีวิวเบื้องต้นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยว ชม EP 2 การทดสอบมีดยี่ห้อนี้นะครับเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่สั่งมีดแบรนด์มาทดสอบนะครับพอดีเสียแป้งแกอยากดูไงถ้าเสียแป้งดูอยู่ เข้ามาคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะขอบคุณมากครับ คืออาจจะไม่ใช่เสียแป้งจริงนะผมต้องขออภัยนะที่พูดชื่อนะครับ เป็นสนุกสนุกของผมพอดีเขาใช้โปรไฟล์รูปเสียแป้งไงผมก็เลยเรียกแกเสียแป้งนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ